สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรแกรม MTX เติมความฟิตให้ชีวิตด้วยมวยไทยครับผม สำหรับโปรแกรมการออกกำลังกายนี้นะครับผมจะได้การออกกำลังกายทั่วร่างทั้ง upper และ lower เลยไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอกนะครับ ทั้ง upper lower จะทำงานแบบเต็มที่เลยเป็น สาม ระดับนะครับ ระดับ basic ตามน้องปิ่นได้เลย
ค่ะ เบาๆตามหนูได้เลยค่ะ <laughs>
และ intermediate ตามจันได้เลย สุดท้ายใครแข็งแรงไประดับ advance ตามพี่คราวได้เลย
Advance ตามผมได้เลยนะครับ เราจะแบ่งท่าออกกำลังกายเป็น สิบ ท่านะครับ ท่าละ สี่สิบห้า วินาทีครับ
ค่ะ แล้วก็ในแต่ละท่านะคะ เราก็จะมีการสาธิตการออกอาวุธอย่างถูกต้องให้ทุกคนด้วยค่ะ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไป warm up พร้อมกันได้เลยครับ พร้อมแล้วเรามา warm up ท่าแรกไปด้วยกันครับ ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ เกร็งแกนกลางลำตัว พร้อมแล้วเริ่มไปพร้อมกันครับ ไม่กลั้นหายใจนะครับผมยืดแกนกลางลำตัว น้องปิ่นมีอะไรแนะนำไหมครับสำหรับท่านี้
ค่ะ ท่านี้นะคะก็จะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้านข้างค่ะทุกคน
อ่าไม่กลั้นหายใจทำไปเรื่อยๆช้าๆตามจังหวะครับเตรียมความพร้อมที่จะลุยแบบเต็มที่ไปพร้อมกันนะครับ โอเคเปลี่ยนแขนยกแขนขึ้นมาเก่งลำตัวไปเลย ไปเรื่อยๆเลยครับ ทำช้าได้นะครับ นี่แค่วอร์มนะท่าแรกเองนะครับ ไม่กลั้นหายใจ ไปเลยเตรียมความพร้อมโอเคครับ warm up ท่าที่สองครับท่าคุมเชิงครูนะครับผมพี่คาวครับอันนี้สตาร์ททำยังไงครับผม
ยกขาขึ้นมานะครับ แล้วก็วาดขาไปด้านหลังนะครับ เหมือนที่เราเคยดูนักมวยการไหว้ครูนั่นแหละครับท่านี้
โอเคพร้อมแล้วเราเริ่มไปพร้อมกันเลยครับ อ่าทำช้าๆ อ่าไป ฮึบไม่กั้นหายใจนะครับศอกกับเข่าตามกัน ไปท่านี้ก็จะยืดต้นขาด้านในด้วยนะโหน้องด้านล่างทำกันเท่มากเลย อ่ามือหนึ่งตั้งการ์ด แล้วก็มือหนึ่งฟันศอกมือหนึ่งตั้งการ์ดและมือหนึ่งฟันศอกครับโอเคซ้ายครับอ่าแล้วไปขวา อ่าแล้วไปซ้ายไปขวาไม่กลั้นหายใจนะครับผม อ่าไปเรื่อยๆเลย ทำช้าอ่า ไปครับ โอเค เสร็จแล้วเรามาต่อกัน warm ท่าที่สามกันครับ ท่าหงเหินครับ มันทำยังไงอะครับน้องปิ่น
ค่ะท่าหงเหินก็จะเป็นท่ารำมวยนะคะ มีความอ่อนช้อยสวยงามด้วย แล้วก็แข็งแกร่งด้วย เอาขาข้างหนึ่งเป็นฐานก่อน งอหนึ่งข้างค่ะ ยกหนึ่งข้าง โอเค ก็ทำเหมือนหงส์กำลังจะบินนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็ย่อลงอย่างนี้ อ่า
เริ่มไปพร้อมกันครับผม อ่าทุกคนดูเป็นหงส์ที่สง่ามากเลย อ่าดูหงส์พี่ขาวหน่อยเร็วฮึบเออขาวนั่นหงส์กับนกกระเรียนเท่านั้นว้า
โอ้โห
ขึ้นแล้วก็ลงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นแล้วก็ลงทำช้าๆนะครับผม
อ่า
อ่าใคร balance ไม่ได้เอาขาแตะไว้ข้างล่างนะครับโอเคเปลี่ยนขาครับผม อ่าทำไปพร้อมกันสาม สองขึ้นครับไปแล้วลง ขึ้น แล้วลงครับ ขึ้นแล้วลง ขึ้นแล้วลงครับ หายใจลึกๆไม่กลั้นหายใจนะครับเตรียมความพร้อมที่จะไปออกกำลังกายจะไปต่อยมวยกัน โอเค warm up ท่าต่อไปนะครับ footwork นะครับเราจะเอาซ้ายนำด้านหน้าครับผมและจะสปริงไปด้านหน้าก่อนแล้วถอยหลังครับทำเบาๆแบบ warm นะครับสาม สองเริ่มครับไป พี่ขาวครับมีข้อแนะนำไหมครับสำหรับ footwork
เก่งปลายเท้าไว้นะครับทุกคน เก่งปลายเท้าไว้
เราไปจังหวะให้เท่าๆกันนะครับจะไปเร็วหรือจะไปช้าดีพี่ครับพี่ขาว
ช้าๆครับผมเนิ่บ่เนิบเนิบเนิบ
อาไป อ่าเป็นการ warm นะครับผมน่องก็จะทำงานเต็มที่อ่า warm ทั่วร่างของร่างกายเกร็งแกนกลางลำตัวให้นิ่งครับ แล้วต่อไปเราจะไปด้านข้างแทนนะครับผมไปเลย อ่าแบบนี้เลยนะครับ น้องปิ่นมีอะไรแนะนำสำหรับท่านี้ไหมครับ
ท่านี้ก็ต้องระวังนะคะ ข้อเท้าดีๆนะคะ
ข้อเท้าจะพลิกอ่าและจะเผ็ด
เดี๋ยวมันจะเผ็ดค่ะ <laughs>
Warm up ท่าสุดท้ายนะครับท่า high knee นะครับแบบ basic ครับน้องปิ่นทำไงเอ่ย
ค่ะ แบบเบสิกเบาๆนะคะ ย่ำอยู่กับที่นะคะ หนึ่ง สอง สาม ยก หนึ่ง สอง สาม ยก แบบนี้ค่ะ
Intermediate นะครับผมย่ำเหมือนกันครับผมหนึ่ง สอง สามยกหนึ่ง สอง สามยกนะครับและแบบ advance ครับ
โอ้แบบ advance นะครับรัวเลยนะครับนี่
พร้อมแล้วเริ่มครับผม หนึ่ง สอง สามไปหนึ่ง สอง สามทำไปพร้อมกัน หนึ่ง สอง สามไม่กลั้นหายใจนะครับผม
หนึ่งสองสามยก หนึ่ง สอง สาม ยก
หนึ่ง สอง สามยก
สอง สาม ยก
พี่ขาวระดับไหนความเหนื่อย
ครับอย่าเพิ่งถามตอนนี้
ใครตามพี่ขาวได้เลยนะครับผม
สุดยอดครับของผม
หนึ่งสองสามยกหนึ่งสองสามยกหนึ่งสองสามยกหนึ่งสองสามไปไม่กั้นหายใจนะครับผม อ่านี่เรา warm กันเต็มที่แล้ว เออดูเหงื่อพี่ขาวด้วยพี่ขาวเป็นไงบ้าง
โอ้ยเครื่องกำลังร้อนเลยครับ
โอเคทุกคนเราพร้อมกันแล้วคราวนี้เราไปลุยกันของจริงกันต่อเลย เราจะสตาร์ทกับของจริงกันท่าแรกกับท่าแยบนะครับพร้อมแล้วไปลุยกันได้เลย
ชาว basic สำหรับท่าแยบนะคะง่ายๆเลยค่ะยืนอยู่กับที่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่
Intermediate แยบซ้ายนะครับเอาซ้ายนำยืนให้มั่นคงขวาตั้งการ์ดครับบิดซ้ายเอาทั้งสะโพกและปลายเท้าบิดไปพร้อมกันหนึ่ง สอง สาม สี่ครับ
ชาว advance ง่ายๆครับแยบพร้อม footwork นะครับเริ่มจากด้านซ้ายก่อนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็สลับการ์ดมาด้านขวาครับหนึ่ง สอง สาม สี่ พร้อมแล้วไปกัน
เริ่มแยบซ้ายครับไป ซ้ายซ้ายต่อยเข้าไปบิดเข้าไป
Basic ออกแรงแค่หัวไหล่นะคะยืนอยู่กับที่ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่
Intermediate นะครับบิดสะโพกตามไปด้วยแล้วดึงแขนกลับอ้าวแล้วพี่ขาว advance ทำไงครับ
ของผมเพิ่ม step ขามาหน่อยนะครับ
โอเคพร้อมแล้วเปลี่ยนขาครับแล้วเปลี่ยนหมัดอีกข้างคราวนี้เป็นข้างขวานำนะครับพร้อมแล้วเริ่มครับไป ไม่กลั้นหายใจนะครับผมเหยียดไปให้สุดหมัด มองคู่ต่อสู้ต่อยปลายคางเข้าไปเลย บิดไปเยอะๆเลยเก่งกันกลางลำตัวส่งแรงหมัดไป เอาอย่าเพิ่งแรงหมดกัน โอเค แล้วเราไปต่อกันท่าแทงเข่าตรงครับ
มาเริ่มกันที่ข้างขวาก่อนนะคะย่ำย่ำแทงต่อไปเป็นข้างซ้ายนะคะย่ำอยู่กับที่เหมือนเดิมไม่ต้องเปลี่ยนการ์ดนะคะ ย่ำย่ำแทง
Intermediate แทงเข่าตรงนะครับผมหนึ่งเลยซ้ายนำด้านหน้าครับแทงเข่าขวาให้ step ถอยหลังก่อน footwork สามจังหวะหนึ่ง สอง สามแทงไปเข่าซ้ายตีขึ้นไปข้างซ้ายครับหนึ่ง สอง สามแทง
ชาว advance มาเริ่มกันเลยสลับขาแล้วทุกคน หนึ่ง สอง สามแทง หนึ่ง สอง สามแทงซ้ายตอนนี้มาซ้ายแล้วทุกคน หนึ่ง สอง สามแทง หนึ่ง สอง สามแทง
ท่าต่อไปแทงเข่าตรงพร้อมแล้วเริ่มครับ ย่ำย่ำย่ำแทง
แทง
ย่ำย่ำย่ำไป
แท
basic เป็นไงบ้าง
ย่ำย่ำย่ำเบาๆค่ะย่ำแค่ขาหน้าย่ำย่ำย่ำแทงโอเค
ย่ำย่ำย่ำไป intermediate นะครับผมถอยก้าวถอยตี ถอยก้าวถอยตี advance เป็นไงบ้าง
โอ้โหเครื่องกำลังร้อนได้ที่เลยครับอย่าลืมสลับขานะครับของผม
ย่ำย่ำย่ำไป เปลี่ยนขาครับผม เตรียมตัวจะเข่าอีกข้างหนึ่งนะครับผมสามสองไปหนึ่งสองสามไป
สองสามแทงหนึ่งสองสามแทงโอเค
ไป หนึ่งสองสาม
สามแทง
ย่ำย่ำย่ำตุ๊บขึ้นไป
หนึ่งสองสามแทง
แทง
พี่เขาเสียงหน่อย
หนึ่งสองสามแทง
แทง
โอเค
โอ้
เรามาเจอกันท่าต่อไปครับ
ต่อไปท่าสี่หมัดตรงของชาว basic ค่ะหนึ่งสองสามสี่ออกแรงจากหัวไหล่นะคะหนึ่งสองสามสี่
Intermediate สี่หมัดตรงนะครับหนึ่งเลยซ้ายนำด้านหน้าหมัดหนึ่งหมัดสองหมัดสามนะครับแค่ย่ำและหมัดที่สี่ขอบิดและใส่แรงให้เต็มที่สามสองไปพร้อมกันครับหนึ่งสองสามปั้งหนึ่งสองสามปั้ง
มาชาว advance ท่าสี่หมัดตรง หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่
ท่าต่อไปสี่หมัดตรงตั้งการ์ด เริ่มได้ครับซ้ายขวาซ้ายไป ปัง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 
หนึ่งสองสามสี่
basic
ออกแค่หัวไหล่นะคะหนึ่งสองสามสี่ค่ะ
Intermediate ตามจันนะครับผม พี่ขาวเป็นยังไงบ้างครับผม
ของผมอย่าลืม step นะครับ
เสียงหายแล้วจันเนี่ยแหละเสียงหายแล้วพี่ ฮึบ
ปัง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 อ่าปัง
เออ
หนึ่งสองสามสี่
ปังปังปัง
basic basic
หนึ่งสองสามสี่
เออหนึ่ง
เออ
หนึ่งสองสามสี่
สองสามสี่
ไปครับซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาไป หนึ่งสองสาม
สามสี่ หนึ่งสองสามสี่
เออต่อยแรงๆหน่อย
งั้นเราไปจับคอแทงเข่ากันต่อเลย
เริ่มจากข้างขวาก่อนนะคะ ย่ำย่ำแทง ย่ำย่ำแทงอ่าโอเค
Intermediate จับคอแทงเข่านะครับเราจะเอาซ้ายนำด้านหน้า footwork สองจังหวะแล้วจับคอแทงเข่าสวนเลยเตรียมตัว สาม สองไปหนึ่ง สองปัง สวนกลับมาเข่าซ้ายหนึ่ง สองปัง
ชาว advance มา สี่ หนึ่ง สี่สอง
ท่าต่อไปครับเรามาจับคอแทงเข่าครับตั้งการ์ดขึ้นมาเลยสาม สองไปครับไปไปปัง
แทง หนึ่งแทง
หน้าหลังแทงครับ
แทง หนึ่งสองแทง
หน้าหลังแทง ไป
หนึ่งสองแท
beginner เป็นไงบ้าง
ง หนึ่งสองแทง beginner นะคะย่ำเท้าหน้าสองทีแทงค่ะเวลาแทงเหยียดปลายเท้านะคะแทง หนึ่งสองแทง
Intermediate ทำตามกันได้เลย
หนึ่งสองแทง
โอเค
แทงโอ
เราจะเปลี่ยน้ขานะครับหนึ่งสองแทงครับ
แทง หนึ่งสองแทง
หนึ่งสองแทงครับ
หนึ่งสองแทงโอ้
หนึ่งสองแทงครับ หนึ่งสองไป
หนึ่งสองแทง หนึ่งสองแทง
ไป
หนึ่งสองแทง
เออเอาอย่างนี้ดิ
หนึ่งสองแทงโอ้
เออลืมหมดแล้วฮึบฮึบ
หนึ่งสองแทง
ต่อไปเรามาเริ่มกันอีกท่าหนึ่งกับต่อยและฟันศอกครับ
ท่าต่อไปของชาว basic ค่ะต่อยศอกบิดสะโพกเล็กน้อยนะคะต่อยแล้วก็ศอกค่ะ
Intermediate ต่อยและฟันศอกนะครับซ้ายนำครับตั้งการ์ดเอาไว้ต่อยและก้าวพร้อมกับฟันศอกสาม สองไปครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
ชาว Advance มา
ถ้าต่อไปต่อยและฟันศอกครับผมพร้อมแล้วเริ่มครับหนึ่งศอกครับต่อยศอกครับ beginner เป็นไงบ้าง
ต่อยศอก
Intermediate นะครับผมต่อยและก้าวพร้อมฟันศอก พี่ขาวเป็นไงบ้างครับ
อย่าลืมสเต็ปขานะครับของผม
โอเคเปลี่ยนข้างหมัดนะครับผมจะเป็นหมัดขวาและศอกขวาพร้อมแล้วเริ่มครับ ต่อยและก้าวพร้อมฟันศอก basic เป็นไง
เหมือนเดิมค่ะเบาๆค่ะ
Intermediate ตามจันเลย และข้างล่างเป็นไงบ้างครับ เออขอเสียงดังๆหน่อยดิ โอเค น้องปิ่นท่าต่อไปเป็นไงดี
แทงเข่าไงทุกคน
โอ
ไปเล้ ยเหมือนเดิมค่ะกาดมวยนะคะ ย่ำย่ำโหลดแทง ย่ำย่ำโหลดแทง
ขาซ้ายขึ้นมาตั้งการ์ดไว้เหมือนเดิมเลยแทงเข่าขวาให้โดดถอยหลังก่อน footwork ถอยหลังก่อน หนึ่ง สองโหลดแทงอีกครั้งนะครับผม หนึ่ง สองโหลดแทงขึ้นมา
ชาว Advance มาต่อกันเลย หนึ่งสองสาม สี่
ท่าต่อไปครับเรามาเริ่มกันแทงเข่าเริ่มได้เลย ก้าวย่อปึ้ง ก้าวย่อแทง ก้าวย่อแทง
ย่อแทง
basic เป็นไงบ้าง
ย่ำ ย่อแทง basic นะคะย่ำย่อแทงโอเค
พี่เขาขอเสียงหน่อยเฮ
โอ้ย้ จะบินถึงฟ้าแล้วครับผมผม
โอเคครับเราจะเปลี่ยนเข่ากันนะครับผมสาม
โอ้โห
สองไปครับ
เก้า
ย่อไป
เก้า
ย่อไป ก้าวย่อไป ไป
ย่ำย่อแทงสบายค่ะท่านี้ ใช่ไหม basic สบายไหม เออ
เอ้ย basic เสียงเบาไปแล้ว โอ้โห ก่อนอื่นเรามาฟังเสียงพี่ขาวก่อนเลยว่าจำขนาดนี้เป็นไงบ้างพี่
โอ้โหเหนื่อยมากครับ
เรามาเกินครึ่งทางกันแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ไปต่อกันขนาดนี้พร้อมแล้วไปลุยกันท่าต่อไปต่อยและฟันศอกงัดครับไปลุยกันเลย
เริ่มกันเลยค่ะ ตั้งกัดเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง เหมือนเสยผมค่ะ หนึ่ง สอง
ตั้งการ์ดขึ้นมาเหมือนเดิมเลยต่อยจังหวะที่สองงัดอย่าลืมก้าวขาไปด้วยนะครับสามสองไปครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง
มาต่อกันเลยมา อิชอิช อิชอิช
มาท่าต่อไปกันเลยดีกว่าครับต่อยและฟันศอกงัดนะครับตั้งฐานให้มั่นคงพร้อมแล้วเริ่มครับต่อยเสย
ต่อย
ต่อยเสยครับเบสิกเป็นไงบ้าง
เสย ต่อยเสย
อ่า
เบสิกนะคะ ต่อย เสยนะคะ จะได้รู้ว่ามีผมอยู่เสมอนะคะ
อ่ามีผมอยู่เสมอก็มา intermediate นะครับผมก้าวตอนที่เสย แล้วพี่ขาวเป็นไงบ้าง
อย่าลืมสเต็ปของผม
แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นข้างขวาไปครับ ต่อยเสย
ต่อยเสย
ต่อย เสย
ต่อยเสย
ข้างล่างเป็นไงบ้างครับเสียงเงียบเลย
ต่อย เสย เสย
ต่อยเสยครับฮึบไป
เสย ต่อยเสย ต่อย
พี่ขาวพี่ขาวขอเสียงหน่อย
วู้
โอเค
โอ้
ตอนนี้ upper เริ่มไม่ไหวแล้วขอเปลี่ยนเป็น lower บ้างต่อไปไปเจอท่าถีบกันครับ
ต่อกันเลยค่ะกับท่าถีบค่ะ ย่ำย่ำถีบ
step แรกยกวางยกถีบ ยกวางยกถีบ
มาต่อกันเลยไม่เหนื่อยอย่าหยุดมา หนึ่งสองสามถีบ หนึ่งสองสามถีบ
ต่อมาเรามาท่า lower กันอีกท่านะครับกับท่าถีบเตรียมตัวพร้อมแล้วเริ่มครับ ยกบังถีบครับ ยกบังถีบ
ข้างล่างออกเสียงเลย
ถีบโอ้ย
เออ
ยอดเยี่ยม
ย่ำย่ำถีบโอ้ย
เออนึกถึงหน้าคนในใจเอาไว้
ย่ำย่ำ ถีบโอ้ย
ถีบมันเข้าไป
สวย
ย่ำ
โอ้โหใส่อารมณ์หน่อยดิ
โอ้ย โอ้โห
เออหน้าหงายไปแล้วหนึ่ง
ถีบโอ้ย ถีบโอ้ย
โอเค
โอ้
ครับผมหายใจเข้าลึกๆครับเตรียมจะอีกข้างหนึ่งนะครับเริ่มครับ
ย
ถีบครับผม
ถีบโอ้ย ถีบ
เบสิกเป็นไงบ้าง เอ้ย ถีบครับผม
ถีบ
พี่ขาวเป็นไงบ้างครับ
ถีบโอ้กำลังมันเลยครับ
โอ้ย
ถีบ ถีบ
เออถีบเข้าไป อีกนิดเดียว
ถีบ
ข้างล่างขอเสียงหน่อยดิ
ถีบ
โอ้โห ทั้งขาทั้งเข่าแทบจะหลุดออกมาถ้าต่อไปเจออะไรอีกครับน้องปิ่น
งั้นไปกันต่อเลยค่ะกับท่าฟันศอกกลับเหมือนเดิมนะคะกาดมวยขึ้นมา พร้อมกันค่ะหนึ่งสองฟัน อีกข้างนะคะเราจะก้าวขาไปข้างหน้าค่ะหนึ่งสองฟัน
สตาร์ทด้วยการตั้งการ์ดขึ้นมาขาซ้ายนำหน้าเหมือนเดิมนะครับจังหวะต่อยย่ำด้วยนะครับสาม สองไปหนึ่ง สอง เก้าพร้อมฟันศอกแล้วมองเป้าหมาย คราวนี้เราจะเปลี่ยนเป็นศอกกลับข้างซ้ายแทนนะครับจังหวะศอกกลับข้างซ้ายให้ก้าวขาขวาไปด้านหน้าพร้อมกับศอกกลับและมองเป้าหมายด้วยนะครับเตรียมตัว หนึ่ง สอง ปั้ง
มาชาว advance หนึ่งสองหนึ่ง ซ้าย หนึ่งสอง ฮู
ต่อไปครับถ้าฟันศอกกลับครับเราจะเริ่มจากศอกขวาก่อนเลยตั้งการ์ดเอาไว้เตรียมตัวพร้อมแล้วเริ่มครับหนึ่ง สองไป หนึ่ง สองไป หนึ่ง สองปัง
หนึ่งสอง
พี่ขาวเป็นไงบ้างครับ
เอ้ยกำลังมันเลยครับ
เออกำลังมันก็ใส่ไปอีก
หนึ่งสอง
โอเคโอ้แป๊บนึงพักก่อนพักก่อนคราวนี้จะเป็นศอกอีกข้างหนึ่งครับเตรียมตัวหายใจเข้าลึกๆ ห้า ซ้ายขวา ปั้ง ซ้ายขวา ปั้ง ข้างล่างขอเสียงหน่อย
สอง
เอช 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 เอช
ซ้ายขวา ปั้ง
เอช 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 เอช
หนึ่งสอง
เอช
โอ้โห
ท่าสุดท้ายนะครับเป็นท่าเตะนะครับงั้นเราไปท่าสุดท้ายกันเลยครับท่าเตะครับ
พร้อมกันค่ะกาดมวยนะคะยก เตะ อีกครั้งค่ะ ยก เตะ
วางการ์ดไว้เหมือนเดิมเลยซ้ายนำนะครับเราจะมีจังหวะบังก่อนแล้วค่อยเตะท่านี้เราจะเตะแค่ข้างเดียวนะครับพร้อมกันเลยบังวางเตะแล้วดึงกลับ อย่าลืมนะครับแปรเท้าเล็กน้อยด้วยเพื่อจะได้ไม่บิดเข่านะครับ
มาต่อกันเลยชาว advance บังเก้า ปั๊บ
ทุกคนครับท่าสุดท้ายกันแล้วครับขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย มาท่าสุดท้ายกับท่าเตะพร้อมแล้วเริ่มได้ครับ เตะ ยกบัง
เตะ
เตะ ยกบัง
เตะ
เตะจังหวะเตะอย่าลืมเวียง เอ
เตะเออ
อ ฮึบ เตะไป
เตะเออ
เบสิกเป็นไงบ้าง
เตะ
เอ้ย
ปวดขานิดนึงค่ะ
ปวดขานิดนึงเออพี่ขาวพี่ขาวเป็นไงบ้าง
ไหวไหมคะ
สุดยอดครับสวย
เออ โอ้โหยกบังเตะแรงๆเลยท่าสุดท้ายใส่ไปให้มันหมดเลย เออข้างล่างข้างล่างข้างล่างขอเสียงหน่อยเงียบไปแล้วเงียบไปแล้ว เตะ ยกบังเตะท่าสุดท้ายขอแรงๆไปเลยเอ้
เตะเอ
ย้
ย
เตะมาพร้อมส่งเสียงมา
เตะเอ้ย
ฮึบฮึบเอ้
เอ้ย
ยโอ้โหสุดยอดมากทุกคนมา เตะแล้วโอ้โห
โอ้ ใครทำครบนี่สุดยอดเลยตบมือค่ะ
สุดยอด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 
เสียง
โอ้
สุดยอดโอ้โห
แหบแล้ว
ย พี่ขาวพี่ขาว
โอ้ทุกคนทุกคนสุดยอดมากโอ้โห
สุดยอดโอเค แต่ก่อนอื่นอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนอย่าเพิ่งหนีกันไปไหน
ได้ใจ โอเคครับ
เรามา cool down มายืดกล้ามเนื้อกันก่อนประโยชน์ของการยืดกล้ามเนื้อนะครับจะทำให้เราผ่อนคลายไม่ตึงไม่ปวดเมื่อยหลังการออกกำลังกายนะครับพร้อมแล้วไป cool down กันครับ อ่าเรามาเริ่ม cool down กันดีกว่าครับท่าแรกนะครับเราจะยืดช่วงสะโพกนะครับจับเข่าขึ้นมาซ้ายสลับขวาทำสองรอบนะครับผมยกเข่าขึ้นมา อ่ายกเข่าขึ้นมาสูงๆซ้ายสลับขวานะครับและเราจะไปกดค้างเอาไว้ อ่ามาตามมาเลยหาราวจับที่มั่นคงนะครับผมจับเข่าขึ้นมาแล้วกดค้างเอาไว้สิบห้าวินาที ทำไปพร้อมกันนะครับไม่กลั้นหายใจ เมื่อกี้เราทั้งเข่าเราทั้งเตะไปเราต้องมีการยืดกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกายนะครับ อ่ายกขึ้นมาให้สูงที่สุด และค้างเอาไว้เลยเปลี่ยนข้างครับยกเข่าขึ้นมาให้สูงที่สุด และยกเข่ายืดขึ้นมาครับ ให้ช่วงสะโพกถูกยืดนะครับหลังออกกำลังกายเราจะได้ไม่ปวดไม่ตึงจนเกินไปนะครับ อ่าสำหรับท่าที่สองครับผมเราจะยืดต้นขาด้านหน้านะครับจับซ้ายสลับขวาทำสองรอบครับ อ่าทำแบบนี้ อ่าแล้วก็ยืดจับ ยืดจับ และเหมือนเดิมครับเราจะต้องไปหาที่จับที่มั่นคง เพื่อให้เราไม่ล้มนะครับผม จับราวไว้ จับปลายเท้าขึ้นมาเอาเข่าชี้พื้น ค้างเอาไว้สิบห้าวินาทีต้นขาด้านหน้าเนี่ยจะถูกยืดอ่าเราจะได้ไม่ปวดไม่บาดเจ็บหลังออกกำลังกายนะครับร่างกายเราจะได้ไม่เครียดจนเกินไปเปลี่ยนขานะครับสลับขา อ่าเปลี่ยนข้าง เข่าชี้พื้นเราจะจับที่ปลายเท้าก็ได้ นะครับผมและค้างเอาไว้ สิบห้า วินาทีไม่กลั้นหายใจให้คิดว่ามันคือการผ่อนคลายการคูลดาวน์นะครับ โอเคครับ แล้วเราจะทำท่าต่อไปกันดีกว่า อ่ะท่าต่อไปจะเป็น side lunge นะครับอันนี้ไม่ต้องจับไม่ต้องอะไรนะกางขากว้าง อ่ะเราจะทำสองรอบก่อนแบบยังไม่ค้าง หย่อนก้นลงไปให้ขาอีกข้างหนึ่งตึงหย่อนอ่ะรอบที่หนึ่งครับ ค่อยๆหย่อนก้นลงไป ค่อยๆก็หย่อนก้นลงไป และคราวนี้เราจะค้างไว้สิบห้าวินาทีใครที่ balance ไม่ได้เอามือแตะที่พื้นได้เล็กน้อยหรือว่าเอามือจับที่ขาได้นะครับ ขาข้างหนึ่งตึงค้างเอาไว้ อ่าเราจะแตะที่พื้นไว้สักเล็กน้อยก็ได้ อ่าหย่อนก้นสะโพกก็ถูกยืดต้นขาด้านในขาข้างที่ตึงจะถูกยืดนะครับ อ่าทำไปพร้อมกัน แล้วก็อีกสำคัญมากๆคือไม่กลั้นหายใจนะครับค่อยๆยืดลงไป อ่าให้ร่างกายมันได้คลายตัว จากที่เราเตะจากที่เรายกเข่านะครับจากที่เรากระโดดกระโดดกันมา โอเคแล้วเราจะเริ่มท่าต่อไปกันเลยดีกว่าครับเป็นสอดสร้อยมาลานะครับขาข้างหนึ่งไว้ด้านหลังครับตั้งขาซ้ายขึ้นมาและเอาแขนซ้ายตั้งขึ้นมานะครับท่านี้จะยืด hip flexor กับแกนกลางลำตัวนะครับ มือขวาสอดขึ้น แล้วตั้งนับหนึ่งนับสอง นับสามและนับสี่และค้างเอาไว้ หายใจเข้าลึกๆสิบห้าวินาทีนะครับผม ไม่กลั้นหายใจนะครับ ท่านี้แกนกลางลำตัวต้นขาด้านหน้า hip flexor จะถูกยืดครับผม และเดี๋ยวตอนลงเราจะสอดกลับมา อ่านับหนึ่งนับสองนับสามแล้วเราจะเปลี่ยนข้างนะครับผม เอาขาขวาตั้งขึ้นมาพร้อมกับแขนขวาตั้งขึ้น และสอดสร้อยมาลาขึ้นด้านบนไปนับหนึ่ง นับสอง นับสามนับสี่แล้วค้างเอาไว้ เปิดลำตัวไม่กลั้นหายใจนะ หายใจเข้าลึกๆยืดแกนกลางลำตัว ใครที่เหนื่อยหายใจยาวๆและพ่นลมออกมาให้หมด อ่าพอเตรียมสิบห้าวินาทีแล้วเราจะสอดลงมาต่อเลย หนึ่ง สอง สามครับผมอ่า ท่าสุดท้ายเป็นท่าถวายบังคมนะครับ อ่าท่าทั้งสองท่านี้นะครับเป็นการไหว้ครูของมวยไทย อ่าทำขึ้นมาตั้งพนมมือและแทงขึ้นไปจังหวะแรกพร้อมกับเปิดตัว นับหนึ่งและเอากลับมาที่เดิม หายใจเข้าลึกๆแทงขึ้นไปครั้งที่สอง เปิดตัว และครั้งที่สามเราจะค้างเอาไว้นะครับผมครั้งที่สามแทงขึ้น และเปิดลำตัวและค้างเอาไว้ นิ้วหัวแม่โป้งจะอยู่ประมาณจดคิ้วนะครับผม และหายใจให้ปกติที่สุด หายใจลึกๆพ่นออกมาลึกๆนะครับ อ่าท่านี้ก็จะยืดแกนกลางลำตัวนะครับผม โอเคครับสำหรับใครที่ทำตามนะครับผมกับ MTX เติมความฟิตให้ชีวิตด้วยมวยไทยนะครับรับรองว่าวันนี้ทุกคนได้ออกอาวุธกันครบแน่นอนทั้งหมัดเท้าเข่าศอกหลายคนคงบอกว่าโหเหนื่อยมากเบิร์นเต็มที่มากและสุขภาพจะแข็งแรงขึ้นมากๆด้วยเช่นกันก็วันนี้เราเต็มที่กันแล้วแล้วครั้งหน้าเราต้องมาเจอกันใหม่นะครับไว้ลุยกันต่อสวัสดีครับ